ซึ่งถ้าไปดูข้อมูลจากสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ หก นะคะ สาขาปัตตานีก็จะพบว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติและเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าถูกซุ่มยิงถูกลอบทำร้าย สาม ครั้ง มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตไปถึง สอง นาย บาดเจ็บอีก สาม นายนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มแนวร่วม แล้วก็พื้นที่ป่าสมบูรณ์ด้วย ปรากฏมีผู้อิทธิผู้มีอิทธิพลค่ะ เข้าไปลักลอบตัดไม้มีค่าตามออเดอร์ตลาดมืด ติดตามจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
ตั้งสติกับตัวเองยังไง
ผมโดนโดนนัดแรกโดนเลยที่หัวเขา
อ๋อพี่โดนนัดแรกเลย
โดนนัดแรกในหัวเขาผมก็เลยโดด เข้าเหว เขาก็ยิงต่ำละตอนที่ผมคลานอยู่ก็ยิงตาม ตามหลังเลย
เมื่อกระสุนนัดแรกทะลุเข้าที่เข่านายอิบรอเฮงซัมเซงเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสตัดสินใจกระโดดลงลำคลองที่ขวางกั้นระหว่างกลุ่มก่อเหตุกับกลุ่มเจ้าหน้าที่อุทยานที่เข้าพิสูจน์ทราบการลักลอบตัดไม้บนเทือกเขาตะเวบริเวณบ้านแห่หมู่สี่ตำบลบองออำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา โดยเสียงปืนที่มาจากหลายทิศทางและทะลุเข้าที่ขาและมือทำให้ในใจขณะนั้นคิดว่าตัวเองคงไม่มีทางรอด
เสียงปืน
ความรู้สึกเราตอนนั้นอะ
เอเหมือนน้ำฝนเลยพี่
อืม
ปุ๊บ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 มา
อืม
เราคิดว่าตายแล้ววันนั้น
อืม พอเสียงปืนเงียบลง ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
คือว่าก็ยัง กลัวอยู่กลัวรอเพื่อนมาช่วย
ร่องรอยกระสุนที่ยังปรากฏข้างลำตัวและเศษกระสุนอีกหนึ่งนัดที่ยังฝังในร่างกายเป็นรอยแผลที่เตือนความทรงจำของนายรุสลิเตะเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าซึ่งเป็นหัวหน้าชุดที่ออกปฏิบัติการในวันนั้น นายรุสลีเล่าว่าก่อนออกปฏิบัติการสองวันได้ยินเสียงคล้ายเลื่อยไม้และเสียงไม้ล้มจึงกลับมาวางแผนและจัดกำลังเข้าพิสูจน์ทราบโดยหวังจะจับกลุ่มระหว่างกลุ่มตัดไม้เคลื่อนย้ายไม้ออกจากป่าแต่ระหว่างเดินเท้าเข้ามาในป่าลึกเกือบหนึ่งชั่วโมงในช่วงเที่ยงเสียงปืนก็ดังขึ้นและพบว่ากระสุนนัดแรกยิงเข้าที่สีข้างของเขาจึงต้องหมอบลงจนเสียงปืนสงบ และในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาเพื่อนเจ้าหน้าที่อุทยานก็ได้มาช่วยหามร่างของเขาและผู้ที่บาดเจ็บลงจากเขา และแม้ว่าฝันร้ายในครั้งนั้นจะทำให้ต้องนอนรักษาตัวนานเกือบหนึ่งเดือนแต่ก็ยังเต็มใจที่จะกลับมาทำหน้าที่ดูแลผืนป่า
เสียทำงานต่อครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมใจรักทำงานที่นี่ครับทำงาน อุทยาน
อืมพี่ไม่กังวลเหรอคะว่าพอแน่นอนว่าพอเจอเหตุการณ์แบบนั้นแล้วรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์แล้ว
ครับครับ
ต้องมาทำงานนี้อีก
ไม่มีครับไม่มีกังวลอะไรครับ
อืม
เพราะว่าชีวิตนะถ้าโดนไล่หนักมันก็กันนะแต่แต่แต่ชีวิตยัง พระเจ้าอย่าอย่าอย่าช่วยชีวิตเราเราก็ยังอยู่ได้ครับ
หลังเกิดเหตุซุ่มยิง เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบปลอกกระสุนปืนอาก้าและ เอ็ม สิบหก มากกว่า สามสิบ ปลอก และพบไม้ที่ถูกตัดโค่น เตรียมถูกชักลากออกจากป่า ด้วยรถจักรยานยนต์วิบากและควาย ซึ่งพื้นที่บริเวณดังกล่าว จากข้อมูลพบว่าถูกลักลอบตัดไม้หลายครั้ง เพราะเป็นป่าสมบูรณ์ มีไม้หายากที่ต้องการของตลาดมืด อย่างตะเคียนชันตาแมว หรือไม้ยวน ที่เริ่มเป็นที่ต้องการมากขึ้นของกลุ่มค้าไม้ และพื้นที่ดังกล่าวก็ยังมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มแนวร่วม ทำให้ทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ หก สาขาปัตตานี ต้องปรับแผนในการปฏิบัติงานใหม่ ด้วยการสนธิกำลังร่วมกับทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเพื่อลดความเสี่ยง
ดำเนิน คดีไปหลายคดีนะบางคดีก็ได้ตัวผู้ผู้ต้องหานะครับบางคดีก็ไม่ได้ตัวผู้ต้องหา นะฮะซึ่งเพราะการเข้าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างยากลำบากนะฮะ นะ เสี่ยง อันตรายนะฮะ แต่เจ้าที่ทุกคนก็พยายามนะ พยายามที่จะทำอย่างเต็มที่เพื่อรักษาทรัพยากรนะของส่วนรวมของประเทศไว้ได้นะครับ
จากข้อมูลของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ หก สาขาปัตตานีพบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปัจจุบัน มีเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ สาม ครั้ง คือเหตุซุ่มยิงเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา เสียชีวิตหนึ่งนาย เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปีเดียวกัน ก็เกิดเหตุซุ่มยิงเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาซ้ำอีก ทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตหนึ่งนาย และบาดเจ็บสองนายและเหตุการณ์ล่าสุด คือเหตุยิงเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี ได้รับบาดเจ็บสองนาย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนปีที่ผ่านมา เดชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน